If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวีดงสวีดัตกันด้วยนะท่านผู้ชมอยู่กับผมไอตีปาจอยนะอยู่กับ ADM เกมค่าย PG Slot ค่ายนี้พี่เลิฟพี่รักเหลือเกิน มาเรามาดูดีกว่าเอาติดไอสัตว์ติดจอ <laughs> มาก็กลุ่มการแจ็คพอตเขาแจ้งเกมอะไรกันบ้างนะครับเรามาแลกันดีกว่าเพื่อนเอ๋ย ก็อยู่ในรอบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม5 ถึง 7 โมงเช้าตี 5นะครับเล่นยันวางอะไรอย่างเคเลย ก็ดีไดโนเสาร์กับน้องค็อกเทลนะครับแล้วก็พูดคุยกันในกลุ่มนี้ เรื่อยๆเรียงๆแลกเปลี่ยนเทคนิคกันไปเรื่อยนะครับใครอยากเข้ากลุ่มก็ลิงก์อยู่ที่เมนแรกใต้คลิปเลยนะครับผม เกมนี้นะครับไม่ได้นานนานจัดเลยจริงๆไดโนเสาร์นะครับผม Jurassic Kingdom เกมนี้พี่หลงพี่รักเหลือเกินเกมโปรดเฮียเหมือนกันนะครับเกมนี้ก็คลิปนี้ไม่ดับหนุนให้เล่นตามดูความบันเทิงเท่านั้นนะ มาครับผมก็รอบนี้พกมา500นะท่านผู้ชม เอาสิครับมาเรามาเล่นเกมที่แบบไม่ได้เล่นนานกันดูว่ามันจะแตกโหดมันโกรธหมีหรือเปล่านะครับผมพกวัดทุย มุ่นไป5 บาทนะครับผม10 รอบเช็คไลน์กันเหมือนเดิมเลยกูก็พูดลิ้นพันกันเหลือเกินนะครับบางทีนึกคำพูดไม่ออกก็พันกันเป็นพันกันกับลิ้นลิ้นกับฟันพันกันไปเรื่อย พูดอะไรของกูเนี่ย ไปสิครับ หมายถึงกูเนี่ยไปได้แล้วแตกได้แล้วเพื่อน <laughs> ไม่เอ่ยเงียบเหลือเกินนะครับผมเปิดซิงมาก็แบบ โอ้ my god กันเลย ขอน้องหัวโปกกับน้องไดเฮดไม่ได้มาเจอกันนานแล้วมาอีก10 รอบแล้วกัน ดวงไม่ค่อยแบบถูกโฉลกกับทุนสูงๆแต่เท่าไหร่ เล่นไม่ค่อยจะแตกเฮดเคไม่ใช่อะไร จะโดนแดสจะโดนแดกนะวันนี้แดกหรือเปล่าลูกแดกไหมลูกเอ้ยสวยงามสวยงามลูกยังไง ดอกเดียวเองวะ โอ้โหปุ๊บเสียงแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บ เสียงนี้ครับกระหึ่มหูขึ้นฟรีมาดอกแรกนะครับ เอาดิเสียงนี้ก็แบบโอ้โหอลังการการสร้างจริงๆนะครับผมเสียงแบบยังไงนะครับอยู่ในโรงนั่งอะไรเงี้ยกระหึ่มหูแล้วเกินหูจะแตกไม่ใช่อะไรกู คูณก็แบบโบ๊ะบ้ากระลำดอกเหลือเกินมาตอนนี้คูณ5นะครับผม ยากไงยากไงลูกยากไงลูกโอ้ยแถมเหลือเกินแจกฟักทองกันอยู่เรื่อยเลยเกมนี้ ขึ้นฟรีแบบชาตินี้ลงชาติหน้านะครับเกมนี้อย่างชอบเลยฟรีมันแบบแจกหมุนเยอะจริง สัตว์ได้เพิ่มอีกหมุนหนึ่งเพิ่มมา50 บาทเอาดิ คือมันจะแจกกี่ตัวก็ได้ขอให้ติดคำนวณให้สักหน่อยก็ยังดีนะครับผมไม่ได้แจกแต่แบบแจกแต่หมุน ไม่แจกแต่หมุนจริงบางทีแม่งไม่ได้ติดคำนวณไม่จงไม่จ่ายอะไรเลย เอาเรื่องแหละนะแบบนี้ วงวิ่งวิ่งไปลูก วงวิ่งวงวิ่งไปเอาเข้าไปแจกกันเข้าไปฟักทองกูตอนนี้จะเต็มโหลแล้วเต็มโหลเต็มกระเป๋าแล้วสัตว์เลย แจกพักเดียวนะครับหมุนแม่งเลย อ่ะโอเค น้อง A น้อง R A ก็คือ R นะครับผม <laughs> หัวเราะกวนตีนมากเลยรู้สึกฟังเสียงตัวเองแล้วคูฮาเหลือเกิน ก็เรียกว่าเวลาพากย์ครับฟังเสียงตัวเองครับจะหลอนหูไป13หมุนได้ไป94นะครับผมมาเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว คันไม้คันมือเหลือเกินกูจังหวะนี้นะครับยังอยู่เท่าเดิมไม่เพิ่มเติมอะไรเลย มาลุกมาลุกมาลุกเทอร์โบดีกว่าเทอร์โบไปอุ้ยเหมือนจะขึ้นแต่ก็ไม่ขึ้นนะครับไม้เสียวๆแล้วเพิ่มมัน bet 10 บาททีเผลอ2ที3ทีเอาอย่างนั้นแล้วลูกหมดพอพอพอ ล้างความจันไรกันไปเมื่อกี้ ฮึบ ดังทึดังทะกันเลยเวลามึงหล่นลงมานะครับผม scatter นี่ดังทึเทอะเนี่ยทึเทอะเทอะ ผู้กูจะแตกโอเค เดี๋ยวขึ้นก็ขึ้นไปเลยนะครับไม่ต้องมาทีละตัวสองตัวอยู่ เดี๋ยวเป็นลางดีวะเหมือนจะขึ้น scatter อีกรอบหนึ่งหรือเปล่านะครับผมท่านผู้ชม3 ตัว2 ตัวเมื่อกี้เหมือนจะมาว่ะเพิ่ม bet ไหมท่านผู้ชมคิดว่า อย่าดีกว่านะครับเหลือ200 <laughs> ลืมดูนะครับคิดว่าแบบยังเหลือ4อยู่นะเมื่อกี้กูเผื่อจะเพิ่ม bet แล้ว หันไปดูตาอ้าว200แล้ววะเฮ้ยเอ้ย เอาเข้าไปลูกจังหวะนี้ฮัลโหลโอเคครับน้องเจ้าหัวโปกน้องเจ้าหัวโปกแตกเป็นดอกโอ้ยเอเออาอย่างนั้นเลยลูกเอเออาไปลูกเอเออาบวกเคเคต่อแล้วยังไงต่อครับผม เม็ดชาติเลยมาท่านผู้ชมเอาดิครับเพิ่มมา304ไม่340นะ304 บาท มากลับมา500นิดๆหน่อยๆกระจมกระจิมกระแจมแล้วตอนนี้ เอาดิเอาเรื่องจัดเลยตอนนี้จังหวะนี้ A ครับผม A เคลือบทองสีทองเรืองอลามละงามเทแลตะลึง ฮึบฮึบฮึบไปหนึ่งทีเฮ้ไปหนึ่งทีแล้วก็จงหัวโผล่หน้ามายิ้มแย้มแจ่มใสจังหวะนี้กดไปหนึ่งกดไปหนึ่งกดไปอีกหนึ่งโอเคพอแล้วกูเหนื่อยสั่นหายใจไม่ออก <laughs> เพิ่งหายไข้โอเค ภาคซะแบบโอเคเต็มจอไปจังหวะนี้โอ้โหกาจะเงียบแล้วแสงมันแรงทะแยงตาจนแสบตาจนตื้นนอนกันเลยทีเดียวเชียวจังหวะนี้ยังไงต่อ เงียบโอเคต้องแบบนั้นเลยลูก นี่แหละครับผมที่แบบรอคอยแล้วก็ลอยคอ 1,300นะครับ มาแล้วผมว่าต้องมาแล้วท่านผู้ชม คิดว่าไงเพิ่ม bet เลยไหม30ก่อน30ก่อนลูกอย่ารีบอย่ารีบอย่าร้อน หัวคนนี้ร้อนนะตอนนี้ ภูเขาไฟระเบิดดังตุ๊บเลยนะครับท่านผู้ชม bet 30ขึ้น free spin นะครับ เขาแบบเคลือบทองสวยๆโอเคแจกฟักทองมาเลยตั้งแต่ต้นเกมมาเอาดิ สู้ยิบตาเลยช่วงจังหวะนี้โอเคน้องคอยาวมาติดเคเคติดอะไรต่อนะครับมีวายตรงกลาง ติดน้องเจไปหนึ่งทีครับผมโอเครู้เรื่อง สุดยอดโรงเรียนจีนเลยมาดิคูณ4ไปเรื่อยๆเรียงๆนะครับแจกหมุนเพิ่มไหมลูกโอเคแจกหมุนเพิ่มติดคำนวณด้วยนะครับรอบนี้ติด Q Q ติดอะไรต่อไหมลูก มาแค่2 combo เองนะน้อยจัง โอเค2บน ยาวๆไป เกมนี้เล่นอย่างต่ำ10 นาทีกูบอกเลยกับ free spin เนี่ยนานจัดเลย ซักผ้ารอได้เลยนะท่านผู้ชมเวลาเล่นนะ อย่างเวนเลย free spin มึงที่แต่ละที่นะครับแจกแบบแจกแต่ฟักทอง ฟักทองนี่คือหมุนฟรีนะ เผื่อคนงง เอาเข้าไปลูกไม่ได้คำนวณเลยอ่ะเพื่อนมาแจกหมุนแบบจะ100หมุนเลยนะ โอ้โหช่องเดียวก็ไม่ให้ขี้งกซะเหลือเกินน้องไดเฮด อาล้อมาเลยทีเดียวเชียว จังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้โอเคแจกฟักทอง2ทีแล้วก็ไม่ติดคำนวณอะไรเลย เยี่ยมเวกูดประชดนะครับจังหวะนี้โอ้โห Q Q K K Q สลับกันไปมั่วหมดมันก็มาถูกลายถูกแบบถูกเลนหน่อยเลย แม่มึงมาสลับทับที่กันนะผมโอ้โห จะติดต่อหกหมุน420นะครับเป็น30นี่คือแบบโคตรเกลือเลยครับทะเลเกลือจริงๆดอกเมื่อกี้ ยังไงครับย่างไงครับโป๊ะบะกระหล่ำดอกครับเลข10มาเรียงรายและลายล้อม โอเคลูกเคมาเคมาแล้วยังไงไอ้เพื่อนเลข10โอเคครับผมเคลือบทองตัวเคโอ้โหเคช่องแรกยังหัวเนี่ย เสียงกระหึ่มหูเหลือเกินหูจะแตกนะพอเสียงแบบ สวย ลูกเคเต็มจอครับแสงมันแรงแทงตาจังหวะนี้มีเจเจติด Y ช่องที่3โอ้โหติดน้องไดโนเสาร์อ้าปากค้างจังหวะนี้ K บวก Q Q บวก K แตกวงแตกไวแล้วบวกระเบิดระเบ้อกันเลยทีเดียวเชียว1,140สวย สวยแบบนี้แหละที่รอคอยแล้วก็รอคออะไรวะที่รอคอยแล้วก็ลอยคอลืมคอนเซ็ปต์ตัวเองเฉย <laughs> โอเคครับผม 3,000 แล้วว่ะเพื่อนมา อัดกันดีกว่านะครับเหมือนว่าจะไหลกันแล้วนะดอกนี้ ลายกำลังดีลายกำลังดีน้องหัวโปกมาติด Y ช่องที่2ช่องที่2ติด J J ติดน้องหัวโปกน้องไดเฮดผสมพันธุ์กันจังหวะนี้ K บอก A A K 47จังหวะนี้โอ้โหโอ้ my god Q เต็มจอว่ะเพื่อน 6,000 ดอกนี้ โอ้โห Q เมื่อกี้ 6,000 นะเมื่อกี้ดูแล้วกันตัวถูกนะครับแต่ว่ามันติดกันแบบเต็มกระดานนะครับผมเขาเรียกว่าแสงมันแสบตาแสงมันจ้าแต่เหลือเกิน เท่าไหร่เพื่อนเสียงแบบอลังการงานสร้างสถานสุริราจักรกันเลยทีเดียวเชียวสุริราจักรว่ะ <laughs> โอเคครับผมได้ไปทั้งหมด 11,300 นะครับผมโอ้ my god กันเลย กูก็พูดอะไรเมื่อกี้ไปแบบลืมแล้วนะผมลืมสคริปต์ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับเกมไดโนเสาร์นะครับถือว่าไหลอยู่เลยนะครับผมเอาเป็นว่าใครที่อยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้นะครับลิงก์อยู่ที่เมนแรกใต้คลิปเลยนะ ก็อย่าโลภอย่าลาภนะครับอย่าโลภอย่าลาภว่ะอย่าโลภมากเดี๋ยวลาภจะเม็ดจานนะเอาเป็นว่าวันนี้ขอลากันไปก่อนกันเลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะท่านผู้ชมบ๊ายบาย